สวัสดีค่ะ ร้านเจ้บุ๋มตำแซ่บนะคะ มื้อนี้ก็มีเมนูนะคะ อาหารอีสานนะคะ เฝอนะคะ ถุงละ 30 บาทนะคะ หน้าร้านเลยนะคะ อันนี้ก็มีแกงเห็ดรวมนะคะ ถุงละ 30 บาทคือกันนะคะ อันนี้แกงไก่หน่อไม้ส้มนะคะ แซ่บคือกันนะคะ นี่ 30 บาทนะคะ อันนี้ปลาดุกย่างนะคะ ตัวละ 50 บาทนะคะเนาะ อันนี้ไก่ย่างนะจ๊ะ ชิ้นละ 30 บาทนะคะเนาะนี่ เมนูของเฮาเมนูตำก็มีตำบักหุ่งนะจ๊ะ ตำข้าวโพด ตำหอยดอง ตำปูปลาร้า ตำไข่เค็มหยังก็ว่าไปนะคะ หมูยอหยังกุ้งสดก็มีเบิดนะคะ ตำซั่วตำหยังนะจ๊ะ ผลไม้ก็มีจ้ะ มาเลยจ้ะ เชิญจ้ะ มีลาบค่ะ มีลาบ มีอ่อม ตามสั่งได้เลยนะจ๊ะ จ้า มื้อนี้ค่ะ เจ้บุ๋มก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะนะ ที่มาอุดหนุนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ